หกพิธีกรรมสุดตะลึงจากทั่วโลกค่ะ
โอ้โห ได้ฟังแล้วอึ้งกิมกี่ไปเลยคุณผู้ชมนะคะ
อืม
ที่จะพาไปดูเนี่ยที่แรกพี่นิก ที่นี่คือชายหนุ่มในชนเผ่าค่ะแอมะโซเนียนค่ะเขาจะต้องสวมถุงมือที่ภายในเต็มไปด้วยมดจำนวนมาก
อืม มดกระสุนนั่นเอ
หูยอันนี้
งเป็นมดที่กัดเจ็บที่สุดในโลกคุณผู้ชม
กัด เจ็บมากเพราะอะไร
อืม
เขาบอกว่าต้องเอามือไว้ในนั้นเป็นเวลาสิบนาที
ใช่
อืม
ในสารคดีเรามีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่
แล้วก็คนที่เข้าไปถ่ายทำสารคดีในในชนเผ่าเนี่ย จะต้องได้ลองพิธีกรรมนี้ แล้วคุณคือมันมันเจ็บแบบสุดชีวิตอะ
หนูไม่ขอลองหนูขอผ่าน
<laughs> ลองสักหน่อยสักหน่อย
ไม่ไม่เขาบอกว่าเป็นการพิสูจน์แบบว่าความเป็นชายค่ะพี่นิกซึ่งหนูไม่ไม่ต้องแล้วไงเพราะหนูไม่ใช่ชายแท้โอเคนะข้อสองเทศกาลไทปูซัมค่ะเป็นพิธีกรรมของชาวฮินดู
ใช่ใช่ถูก <laughs> อ๋อโอเคโอเค ผ่าน อืม
จะมีการแสดงโชว์หวาดเสียวมากก็คือเอาเหล็กมาทิ่มตามร่างกายอันนี้เราเห็นได้ที่ภูเก็ตเทศกาลกินเจ
ใช่ กินเจถูกต้อง
ใช่ไหมคะพิธีกรรมต่อไปคือการออกล่าตอนกลางคืนอันนี้หนูชอบมาก
อะไรกระสือเหรอกระสือเหรอ
ไม่ใช่พี่นิกเขาบอกว่าเป็นประเพณีของทางภาคตะวันออกของภูฏาน
อืม
โดยที่ผู้ชายจะปีนเข้าไปหาผู้หญิงในห้องนอนค่ะตอนกลางคืนซึ่งอาจจะเป็นคนที่แอบรักหรืออาจจะเป็นคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนก็ได
เฮ้ย
้
ไม่ได้สิ
นี่ มันเป็นประเพณีของเขาพี่นิกแต่เขาบอกว่าแต่ก่อนจะมีอะไรกันผู้หญิงต้องยินยอมด้วยนะเพราะไม่อย่างนั้นก็จะมีความผิดอ่าถ้าเข้ามาปุ๊บ
อ่า
หน้าเหมือนเคนธีรเดชก็จะแบบ
<laughs> โอเค
มาได้เลย เขามาได้เลยเงี้ยได้ไหม
ผู้หญิง
และข้อต่อไป <laughs> ไปกันต่อพี่นิก ไปกันต่อที่กินเนื้อมนุษย์อันนี้สยองมาก
โอ้
นี่เป็นประเพณีของชาวชนเผ่าชื่อว่ายาโนมามิครับคุณผู้ชม
อืม
ซึ่งแทนที่พวกเขาจะฝังศพคนตายใช่ไหมคะเขากลายเป็นว่าต้องเอาเนื้อศพนั้นมากินเพราะเขามีความเชื่อว่าการกินเนื้อศพของคนตายเนี่ยจะช่วยทำให้คนตายอยู่ในที่ที่สงบสุข
อืมอืม ค่ะ อ๋อ
อ่า
เป็นการเผื่อแผ่นะ
ใช่
แต่ญาติหรือคนในครอบครัวเนี่ยเขาจะไม่กินเนื้อนะคุณ
ใช่ถูกต้อง
เขาจะเอากระดูกของศพนั้นนะคะไปต้มเคี่ยวแล้วดื่มน้ำซุปแทน
ไปต้มอ่า อร่อยสดชื่นนะคะและสุดท้ายเทศกาลนี้ทีมงานเราชอบใช่ไหมคะใช่ไหมคะนี่คือการแห่ลึงในประเทศญี่ปุ่นอันเนี้ยดังมากเขาบอกว่าเป็นศาสนพิธีที่เกิดขึ้นนะคะโดยจะพากันเอาศิวลึงเนี่ยมาแห่รอบเมืองเลยพี่เนเพื่อที่เขาบอกว่าจะให้ชีวิตมีความสุขคลอดบุตรง่ายชีวิตราบรื่นนั่นเองอ่า
อ๋อ <laughs> อ๋อ อืมอืม อืมอืมอืม อ๋อ อ่าโอเค นี่ก็คือพิธีกรรมสุดแปลกนะคะจากทั่วโลกค่ะ
สุดยอดมาก